สวัสดีค่ะ วันนี้แต่จะมาแชร์เรื่อง การอาบน้ำเกลือนะคะ ขับไล่สิ่งอัปมงคล สิ่งไม่ดีนะคะ ก็มีหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ แชร์ไว้นะคะ ว่าถ้าดวงตกดวงไม่ดีนะคะ ให้อาบน้ำเกลือติดต่อกัน 3 วัน นะคะ ติดต่อกัน 3 วันนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ เราสามารถอาบได้บ่อย อาบได้ตลอดเท่าที่เราต้องการ แต่ว่าคือเบื้องต้นในการทำเคล็ดนี้ก็คือแต่ทำ 3 วันนะคะ ถามว่า มันได้ผลไหม ก็สำหรับ ตัวแต่เองนะคะ ส่วนตัวคือได้ผลหลังจากที่อาบวันแรก วันแรกเลยนะคะ เหมือนสิ่งไม่ดีก็ออกไปจากที่ดวงติดติดขัดขัดคลาดคลาดเคลื่อนเคลื่อนนะคะ ก็หลังจากอาบไปวันแรกนะคะ ก็มีโชคนะคะ มีโชคแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามา เงินทองก็หลั่งไหลมาเหมือนถูกเปิดนะคะ เหมือนดวงเปิดมากขึ้นนะคะ ในการที่จะอาบน้ำเกลือทำยังไงนะคะ ก็ ใช้เกลือ 1 กำมือนะคะ ผสมกับน้ำสะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะอาบเราก็ตั้งนะโม 3 จบนะคะ ตั้งนะโม 3 จบบอกชื่อนามสกุลเรา และ อัญเชิญพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดเสด็จมาเต็มเป็นทิพยาน ในการอาบน้ำเกลือของเราในครั้งนี้ขอให้เป็นทิพยมนต์นะคะ ขอให้การทำพิธีนี้จงส่งผลสัมฤทธิ์ผล ให้มีผลสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะ หลังจากอาบแล้วก็ขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ดวงตก สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ออกไปจากร่างกายสังขารของเรา ชื่อนี้นามสกุลนี้นะคะ และหลังจาก นับตั้งแต่ที่เราได้อาบน้ำเกลือน้ำมนต์นี้แล้ว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามา ขอให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรานะคะ กลั้นหายใจ นะคะ กลั้นหายใจเสร็จแล้วตักน้ำราดตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ถ้าท่านใช้เป็นกะละมังก็ ยกขึ้นเททั้งกะละมังไปเลยนะคะ ถามว่า มันไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ทุน ใช้แค่จิต นะคะ จิตศรัทธาความ